สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนสาขาจังหวัดตราดจัดโครงการฝึกอบรมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนขั้นต้นถึงขั้นกลางรุ่นที่ 6 ครับ นายณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดโครงการฝึกอบรมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดตราดหลักสูตรขั้นต้นขั้นกลางโดยมีวิทยากรจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดและกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 117 มาให้ความรู้ นาง บงกฎชธรนะครับนางบงกฎชธรไพบูลย์รองประธานสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนสาขาจังหวัดตราดก็ได้บอกว่าการอบรมครั้งนี้เพื่อเป็นการฝึกสตรีให้มีความรู้และความชำนาญในการป้องกันตนเองและประเทศชาติรวมทั้งฝึกให้มีทักษะที่จำเป็นในยามฉุกเฉินอย่างเช่นการอพยพโยกย้ายการปฐมพยาบาลการลำเลียงการสื่อสารการป้องกันภัยทางอากาศรวมทั้งด้านการข่าวทั้งนี้สตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนที่ผ่านการฝึกอบรมจะปฏิบัติหน้าที่เป็นหน่วยสนับสนุนงานของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
ขณะที่ทางด้านนายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็ได้เปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดตราดซึ่งจังหวัดตราดมีพื้นที่ติดกับประเทศกัมพูชาทั้งทางบกและทางทะเลเศรษฐกิจมีทั้งภาคเกษตรกรรมภาคประมงจึงมีความต้องการแรงงานจำนวนมากแม้พื้นที่จังหวัดตราดจะยังไม่พบปัญหาการค้ามนุษย์แต่รูปแบบการค้ามนุษย์ที่อาจจะเกิดขึ้นมากที่สุดก็คือการบังคับใช้แรงงานรองลงมาคือการแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าประเวณีและการบังคับให้ทำการขอทานเพราะฉะนั้นครับเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติงานด้านการป้องกันและปราบปรามรวมทั้งแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างแท้จริงก็ได้มีการจัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อระดมหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์และหาแนวทางการป้องกันรวมทั้งการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อไป